สื่อมวลชนเสียงสันติขอนำเสนอรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกับศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์ในรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด ขอเชิญรับฟังครับ
ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล
แห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล
มาจากใจ มาจากใจ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง รายการจุดประกายให้คิดเป็นการนำเสนอแนวคิดคำสอนจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ เพื่อจะให้การดำเนินชีวิตประจำวันของเราทั้งหลายนั้นมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่ใช้ชีวิตแบบมัวหมอง หรือเดินไปโดยไม่รู้ว่าจะไปทางไหน แต่ว่าจะดำเนินชีวิตติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อจะให้ชีวิตนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และมีความสุข มีความสวัสดีแก่ตัวเองและผู้อื่น วันนี้ตั้งหัวข้อว่าพูดดีเป็นสีแก่ตัว ท่านผู้ฟังครับ เมื่อถามว่าท่านต้องการคบคนประเภทไหน ระหว่างคนจริงใจกับคนหน้าซื่อใจคดหรือคนหลอกลวง คำถามของคนปกติทั่วไปก็คงต้องการคบคนประเภทแรก คือคนที่มีความจริงใจ มีความหวังดีต่อกัน เพราะคนที่หน้าซื่อใจคดหรือคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันนั้น เป็นคนคบไม่ได้และไม่น่าไว้วางใจหากคบหาสมาคมด้วยแล้ว ก็รังแต่จะนำภัยพิบัติและความเสื่อมเสียมาสู่ตน คบไปก็ไม่เป็นมงคลของชีวิต ใครอยู่ใกล้ก็มักจะพบกับความเดือดร้อน เจ็บตัวเจ็บใจและเปลืองตัวเปลืองใจไปเปล่าๆ เพราะคนประเภทนี้เนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ มักได้ มักเห็นแก่ตัวเอง ไร้ศีลธรรมจรรยา ไร้ความยางอาย จนบางทีเราได้ยินเสียงบ่นว่าจิตใจของคนพวกนี้มันทำด้วยอะไรทำไมไม่รู้สึกรู้สาหรือละอายต่อการกระทำของตนเองเลย ใครยิ่งเดือดร้อนเท่าไหร่เขาก็ยิ่งมีความสุขสนุกสนานมากขึ้นเท่านั้น คนพวกนี้ไม่รู้จักคำว่าเมตตากรุณา ถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็มักจะเอาด้วยกล จับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็รอดตัวไป หรือถ้าจับได้ไล่ทันก็แทบจะเอาผิดไม่ได้ด้วยซ้ำไป และมักจะมีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่เสมอ เอาดีเข้าตัว เอาชั่วเข้าคนอื่นทำทุกวิธีทางเพื่อสนองกิเลสตัณหาของตนเอง แม้จะผิดหลักการผิดระเบียบผิดกฎหมาย ผิดจรรยาบรรณก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไร เพราะฉะนั้นการคบหาสมาคมกับคนประเภทนี้เนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเราตกต่ำด้วย จึงจะต้องหาทางหลีกเลี่ยงจากคนประเภทนี้ให้ได้ แล้วคบหาสมาคม กับคนที่พูดแบบจริงใจและเป็นคนจริงไม่โกหกหลอกลวงแม้ว่าคำพูดคำจาของเขาอาจจะไม่น่าฟังอาจจะเป็นคนพูดแบบขวานผ่าซากมะนาวไม่มีน้ำถ้าเราทนได้เราก็จะพบแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตผู้เขียนสดุดีได้ใช้คำว่าทรยศเพื่ออธิบายลักษณะของคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันหรือคนหน้าซื่อใจคด ที่พร้อมจะคิดคดทรยศต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเอาตัวรอดอยู่เสมออีกทั้งพร้อมที่จะคิดคดทรยศต่อผู้คนทั่วไป เพื่อตัวเองจะอยู่รอดในบางกรณีเนี่ยเราก็มักจะพบว่าคนพวกนี้เนี่ยมักจะใช้พระเจ้าไปทำมาหากินหรือเอาศาสนาไปหากินพร้อมหันหลังและปฏิเสธความดีความชอบความงามในทางศาสนาและปฏิเสธพระเจ้าหากเขาได้สิ่งที่เขาต้องการลักษณะแบบนี้เนี่ยจึงเป็นนิสัยของคนที่ไม่สำนึกในบุญคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าและไม่เคยสำนึกถึงบุญคุณของใครเลย ถ้าสามารถที่จะกอบโกยฉกฉวยประโยชน์ให้กับตนได้ใครจะเดือดร้อนใครจะเป็นยังไงก็ช่างไม่อยู่ในวิสัยที่เขาจะต้องมาวิตกห่วงใยแล้วก็เป็นคนที่มักจะมีข้ออ้างอยู่เสมอแบบคดในข้องอในกระดูกซึ่งพระคัมภีร์สดุดีบทที่เจ็ดสิบแปดใช้คำว่าแบบโค้งงอเหมือนคันธนูที่ไว้ใจไม่ได้ก็คือวิถีชีวิตวกวนเหมือนรอยหยักของควงสว่านที่ใช้เจาะจุกขวดนั่นเองที่ต้องทะลุทะลวงเข้าไปในจุกไม้เพื่อดึงมันออกมาผู้เผยพระวจนะโฮเซยากล่าวว่าผู้ใดที่ฉลาดก็ให้เข้าใจสิ่งเหล่านี้เถิดผู้ใดที่ช่างสังเกตก็ให้เขารู้เพราะว่าพระมรคาหรือทางเดินของพระเจ้านั้นเที่ยงตรงคนดีคนชอบธรรมทั้งหลายก็เดินไปในทางนี้ แต่ผู้ที่คิดคดทรยศก็มักจะสะดุดอยู่ในทางนี้ก็คือเดินไปก็สะดุดไปแม้ว่าทางนั้นจะเที่ยงตรงและราบเรียบเพราะคนพวกนี้เนี่ยรับความถูกต้องไม่ได้ก็สะดุดแล้วก็ล้มลงในที่สุดเพราะฉะนั้นคำว่าทรยศก็ดี คำว่าหน้าซื่อใจคดก็ดีคำว่ามือถือสากปากถือศีลก็ดีจึงเป็นลักษณะเป็นพฤติกรรมของคนที่คบไม่ได้และไม่อยู่ในวิสัยที่ต้องไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์ด้วยอยู่ห่างๆมากเท่าไหร่ก็จะทำให้ชีวิตของเราน่าเจริญงอกงามมากเท่านั้นและพระผู้เป็นเจ้าไม่ต้องการให้คนพวกนี้เนี่ยลอยนวลอยู่ในสังคมพระเยซูคริสต์เองก็ทรงตำหนิคนประเภทนี้คนที่ชอบทำบุญเอาหน้าคนที่มือถือสากปากถือศีล คนหน้าไหว้หลังหลอกว่าเป็นคนที่ไม่สมควรคบหาสมาคมเพราะมีแต่ความมัวหมองและไม่เห็นความเจริญงอกงามของชีวิตเลยพระองค์ตรัสว่าเจ้าทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้นแหละภายนอกนั้นปรากฏแก่มนุษย์ว่าเป็นคนดีมีคุณธรรมแต่ภายในนั้นเต็มไปด้วยความน่าซื่อใจคดและความชั่วช้าก็คือไร้ความจริงใจ ไม่มีความจริงอยู่ในหัวจิตหัวใจของเขาเลยสิ่งที่ปรากฏออกมานั้นแม้จะมองดูดีแต่ว่าลึกๆในหัวใจนั้นมีแต่ความชั่วช้าเลวทรามไม่ควรจะคบหาสมาคมด้วยอีกตอนหนึ่งพระองค์ตรัสว่าเหตุไฉนท่านจึงพูดกับพี่น้องของท่านว่าพี่น้องเอ๋ยให้เราเขี่ยผงออกจากตาของเธอแท้ที่จริงแล้วเนี่ยตัวของคนพูดเองยังไม่เห็นไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาของตัวเองเลยท่านที่เป็นคนหน้าซื่อใจคดจงชักไม้ทั้งท่อนนั้นออกจากตาของท่านเสียก่อนแล้วท่านจึงจะเห็นได้อย่างถนัดถนีจึงจะสามารถเขี่ยผงออกจากตาของคนอื่นได้เพราะฉะนั้นคนหน้าซื่อใจคดนี่บางทีเนี่ยมีไม้สูงทั้งท่อนขวางหูขวางตาอยู่ แล้วก็ยังอาสาที่จะเขี่ยผงเศษผงออกจากตาของเพื่อนบ้านหรือของคนอื่นเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเขี่ยผงออกจากคนอื่นนั้นควรจะชักเอาไม้ทั้งท่อนที่ปิดหูปิดตานั้นออกเสียก่อนเพื่อจะได้เห็นผงที่อยู่ในตาของเพื่อนนั้นนะชัดเจนยิ่งขึ้นถ้าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เราตาบอดด้วยก็ได้ด้วยเหตุนี้เองปลายทางชีวิตของคนที่มือถือสากปากถือศีลคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันหรือคนที่น่าซื่อใจคดจึงจบลงที่ความวิบัติหรือความหายนะนั่นคือไม่มีใครคบหาสมาคมด้วยเป็นคนน่ารังเกียจและไม่น่าอภิรมย์ใดๆคนประเภทนี้เป็นนักสร้างภาพเป็นคนหน้าเนื้อใจเสือเป็นคนที่มีบุคลิกดีแต่งตัวดีพูดจาไพเราะอ่อนหวานยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ภายในนั้นช่างเต็มไปด้วยเล่ห์เพทุบายไม่น่าเชื่อถือดูเหมือนเป็นคนดีมีคุณธรรมน่าเลื่อมใสศรัทธาแต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความคิดชั่วๆและสิ่งสกปรกรุงรังมากมายพร้อมทำร้ายและทำลายผู้อื่นอย่างเลือดเย็นได้เสมอพระเยซูคริสต์จึงตรัสว่าวิบัติหรือหายนะความหายนะจงมีแก่ผู้คนเหล่านั้นคนที่ชอบพูดจาดูถูกผู้อื่นคนที่น่าซื่อใจคดคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันคนที่เอาดีเข้าตัวเอาชั่วเข้าผู้อื่นเพราะว่าคนเหล่านี้พร้อมทำลายผู้อื่นอย่างเลือดเย็นเสมอคนเหล่านี้เป็นเหมือนอุโมงค์ฝังศพซึ่งฉาบด้วยปูนขาวข้างนอกดูงดงามจริงๆแต่ข้างในเต็มไปด้วยกระดูกคนตายและการโสโครกการโสมมสารพัดเต็มไปด้วยกลิ่นที่เน่าเหม็นจากศพที่ผุพังเน่าเปื่อยนั้นเพราะฉะนั้นคนพวกนี้ไม่น่าจะคบเพราะว่าเป็นเหมือนอุโมงค์ฝังศพที่ฉาบด้วยปูนขาวผู้เผยพระวจนะโยเซยาจึงเรียกร้องให้เราหันกลับมาหาพระเจ้าและดำเนินชีวิตด้วยความเที่ยงตรงไปกับพระองค์ท่านกล่าวว่าเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงกลับมาหาพระเจ้าของเจ้ายึดความเมตตายึดความยุติธรรมยึดความถูกต้องไว้ให้มั่นแล้วรอคอยพระเจ้าของเจ้าอยู่เสมอรอคอยพระเจ้าก็แปลว่าให้เราเนี่ยขอความเข้าใจ ขอสติปัญญาจากพระเจ้าซะก่อนก่อนที่จะทำอะไรแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเมื่อกลับมาหาพระเจ้านั้นยึดความถูกต้องชอบธรรมไว้เป็นสรณะท่านผู้ฟังครับหัวใจสำคัญของการกลับมาหาพระเจ้านั้นก็คือเราต้องรู้สึกสำนึกว่าเราเนี่ยไม่มีความสมบูรณ์ในตัวของเราเอง เรามีโอกาสที่จะทำผิดทำพลาดแล้วก็คิดผิดพลาดอยู่เสมอขอให้พระเจ้าทรงชำระและรับการเปลี่ยนแปลงจากพระองค์เมื่อเรารู้สึกสำนึกและตั้งใจที่จะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตจริงๆแล้วเราก็จะได้รับการทรงนำจากพระผู้เป็นเจ้าได้รับการเปลี่ยนแปลงให้มีทัศนคติใหม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นต้องการใช้ชีวิตในทางที่ถูกต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีและมีตามทำนองของธรรมตามวิถีแห่งกางเขนขององค์พระเยซูคริสต์แม้ว่ามันจะลุ่มลุ่มดอนดอนแม้ว่าจะมีความทุกข์บ้างมีความเจ็บปวดบ้างมีความไม่สบายบ้างแต่หากเราเดินตามทางของพระเยซูคริสต์เราก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางที่แม้ในความเข้าใจของคนทั่วไปนั้นมันเป็นความสูญเสียมันเป็นความเจ็บปวดแต่เบื้องหลังความเจ็บปวดและการสูญเสียนั้นก็คือการที่สามารถยิ้มได้ทั้งน้ำตาเพราะเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วเราอยู่ในการทรงนำของพระองค์ เราจะไม่หลงทางออกนอกลู่นอกทางอีกต่อไปการที่จะใช้ชีวิตในวิถีทางของพระเยซูคริสต์นั้นแม้จะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้าว่าเราใช้ชีวิตตามทางของพระองค์ตามพระธรรมคำสอนของพระองค์แล้วเนี่ยเราจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตอย่างแน่นอนดังที่พระเยซูคริสต์ตรัสว่าคนปกติเนี่ยไม่ต้องการหมอหรอกแต่คนเจ็บต่างหากที่ต้องการหมอแล้วการที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ยอมทนทุกข์ทรมานยอมสิ้นพระชนม์บนกางเขนและเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นไม่ได้มาเพื่อจะเรียกคนดีคนชอบธรรมหรือคนที่รู้ว่าตัวเองไม่เจ็บป่วยหรอกแต่พระองค์ทรงมาเรียกคนบาปให้กลับใจเสียใหม่ถ้าเราไม่รู้สึกรู้สาว่าเรานั้นเป็นคนผิดคนบาปหรือเป็นคนที่มีความบกพร่องไม่ว่าทางกายหรือทางใจเราก็ไม่ต้องการพระองค์ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนบกพร่องและเป็นคนบาปต้องการที่รับการเปลี่ยนแปลงต้องการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพระองค์เราก็ต้องพร้อมที่จะต้อนรับพระองค์ไว้ให้เป็นพระผู้ช่วยรอดเปิดใจต้อนรับพระองค์ด้วยความตั้งใจและด้วยความจริงใจและพระเจ้าทรงมีพระกรุณาทรงพระคุณทรงมีพระเมตตาที่ประเสริฐที่สุดพระองค์ก็จะทรงโปรดยกโทษบาปของเราทั้งหลายและทรงโปรดประทานชีวิตใหม่ให้เราเริ่มต้นชีวิตไปกับพระองค์ที่ไร้มลทินบาปอีกต่อไปเป็นคนใหม่ที่อยู่ในการกำหนดอยู่ในการดำเนินการชีวิตที่มีพระเจ้าทรงนำเท่านั้นดังที่พระองค์ตรัสว่าเวลาที่กำหนดนั้นมาถึงแล้วและอาณาจักรของพระเจ้าก็มาใกล้แล้วท่านทั้งหลายจงกลับใจเสียใหม่และเชื่อในข่าวประเสริฐเถิดข่าวประเสริฐในที่นี้คืออะไร ข่าวประเสริฐในที่นี้ก็คือว่าพระเจ้าซึ่งเป็นถึงพระเจ้าได้ทรงสละพระชนชีพของพระองค์ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ทรงสิ้นพระชนแทนเราและพระองค์ยกโทษบาปผิดทั้งหลายทั้งสิ้นของเราจนหมดเราจึงมีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากที่จะดำเนินชีวิตใหม่ โดยไม่มีความผิดความบาปนั้นเพราะพระเจ้าแบกรับไปจนหมดสิ้นแล้วต่อแต่นี้ไปเราก็จะใช้ชีวิตแบบอิสระชนที่ไม่ถูกครอบงำจากกิเลสตัณหาทั้งหลายแต่จะอยู่เหนือความต้องการของเราทั้งหมดทั้งสิ้นเราจะอยู่ภายใต้การทรงนำของพระเจ้าและเมื่ออยู่ภายใต้การทรงนำของพระเจ้าแล้วเนี่ยเราจะไม่หลงทางอย่างแน่นอนแต่จะไปถึงจุดหมายปลายทางที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดเอาไว้ชีวิตจึงจะมีแต่ความชื่นชมยินดีท่านเปโตรได้หนุนใจพวกเราทั้งหลายว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงเฉื่อยช้าในเรื่องพระสัญญาของพระองค์ตามที่บางคนคิดนั้นแต่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัยไว้เพราะเห็นแก่เราทั้งหลายมาช้านานไม่ทรงประสงค์ที่จะให้ผู้หนึ่งผู้ใดต้องพินาศเลยแต่ทรงปรารถนาที่จะให้คนทั้งปวงนั้นกลับใจเสียใหม่เพราะฉะนั้นการกลับใจเสียใหม่ก็คือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดปรับเปลี่ยนทัศนคติปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตจากวิถีชีวิตเดิมๆที่วนเวียนอยู่ในเรื่องความผิดพลาดบกพร่องวนเวียนอยู่แต่เรื่องเรื่องความไม่ถูกต้องและความไม่จริงใจวนเวียนอยู่ในเรื่องของการเป็นคนหน้าซื่อใจคดคนที่ปากกับใจไม่ตรงกันวนเวียนอยู่กับการที่มือถือสากปากถือศีลกลับมาอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้ารับการเปลี่ยนแปลงจากพระองค์เพราะพระเจ้าของเรานั้นทรงไว้ซึ่งความรักอันมั่นคงความรักมั่นคงนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนใจหลายครั้งหลายคราว เราอาจจะเปลี่ยนใจไม่อยากติดตามพระเจ้าบ้างเปลี่ยนใจที่จะทำตามใจปรารถนาของตนเองบ้างแต่พระเจ้าทรงเฝ้าดูเฝ้าคอยให้เราเนี่ยนะกลับมาหาพระองค์อยู่เสมอเหมือนพ่อที่รอคอยลูกที่หลงหายแล้วกลับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งหนึ่งความคิดความเข้าใจนี้เองที่ทำให้เรานั้นนะมีความหวังใจที่มีชีวิตอยู่ไม่ใช่เป็นความหวังแบบลมๆแล้งๆความเชื่อและความวางใจนั้นเป็นหัวใจสำคัญของการที่จะติดตามพระเจ้าและสิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือพระเจ้าทรงรักเรามากและรอคอยให้เรากลับมาหาพระองค์ถ้าเรามีความรู้สึกสำนึกและซาบซึ้งในพระเมตตาคุณของพระเจ้าแล้วผมเชื่อว่าเราจะได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการของความผิดความบาปหรือพันธนาการของกิเลสตัณหาที่ไม่มีวันสิ้นสุดแล้วเราจะรู้สึกว่าตัวเรานั้นจะเบาหวิวเพราะเราไม่ถูกฉุดรั้งจากความต้องการที่ไม่สิ้นสุดเหล่านั้นทำให้เรารู้จักใช้ชีวิตอย่างพอดี และมีความพอเพียง พอพึงพอใจในสิ่งที่มีและสิ่งที่เป็น จะไม่อิจฉาริษยาตาร้อนต่อใครก็แล้วแต่ที่อาจจะดีกว่าเราเก่งกว่าเรา หรือมีมากกว่าเรา แต่เราจะพึงพอใจในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ และใช้ทุกสิ่งที่พระเจ้าประทานให้นั้น เพื่อประโยชน์ในพระราชกิจของพระองค์ คนที่มีทัศนคติและวิธีคิดวิธีดำเนินชีวิตเช่นนี้ จึงเป็นคนที่มีเกียรติ เป็นคนที่มีศักดิ์ศรี น่าเคารพนับถือ และผู้คนทั่วไปก็จะได้รับพรหรือได้รับสิ่งดีๆในชีวิตเมื่อคบหาสมาคมกับเราที่เดินตามทางของพระเจ้า และอย่าลืมว่าทุกคนนั้นมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะสนองพระเดชพระคุณของพระเจ้า และชีวิตของเรานั้นเป็นของพระเจ้า เราไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปกำหนดชะตาอนาคตของตัวเองได้เลย ต้องฝากชีวิตไว้กับพระผู้เป็นเจ้า เพราะเราไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร วันเวลานั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ถ้าเป็นพระประสงค์ ถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ที่ให้เรานั้นมีชีวิตอยู่ยืนนานหรือยืนยาว เราก็โมทนาขอบพระคุณพระเจ้า แต่ถ้าหากว่าวันใดที่เราจะต้องพบกับความทุกข์ยากลำบาก เราก็เชื่อว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย และจะทรงโปรดประทานสติปัญญา ให้เราสามารถที่จะหลุดพ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านั้น แต่เราจะไม่คดโกงใคร ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร และฉกฉวยประโยชน์เพื่อจะให้มันรอดพ้นไปวันๆ เราต้องแสวงหาพระเจ้า เพราะเชื่อแน่ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรัก พระเจ้าแห่งความยุติธรรม พระองค์คงไม่ปล่อยให้เราจะต้องทุกข์ทรมานมากกว่าที่เราจะทนได้ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่วิตกไม่ทุกข์ร้อนมากมายนักในการมีชีวิตอยู่แต่ละวัน แต่ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่เอาไหนนะครับ ก็คือปล่อยปละละเลยให้ใช้ชีวิตไปวันๆ เราจะต้องทำหน้าที่อย่างดีที่สุด รับผิดชอบสิ่งต่างๆอย่างดีที่สุด ต้องพูดต้องจาในสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ สิ่งที่เป็นมงคลเท่านั้น เมื่อเราไม่วิตกทุกข์ร้อนไม่กระวนกระวาย ก็แสดงว่าเราเชื่อและไว้วางใจในการทรงนำในการอำนวยพระพร ในการเปิดเผยขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็พร้อมที่จะเดินไปกับพระองค์ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เราก็จะไม่ท้อแท้ เราจะไม่หมดหวัง ไม่ท้อถอย หรือบางครั้งเราจะไม่ถอดใจ เพราะพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา เมื่อเรารู้ว่ามีใครอยู่ด้วยในยามที่เราทุกข์ร้อน เราก็จะมีความเชื่อมั่นและพร้อมที่จะดำเนินชีวิตให้ไปถึงที่สุดตามวิถีแห่งกางเขนของพระเยซูคริสต์นั่นเอง
มีแต่เธอคนนี้ ที่คอยเข้าใจและเคียงข้างจะร้ายจะดีทุกอย่างก็เดินร่วมทางไม่ทิ้ง มีแต่เธอคนนี้ ที่คอยห่วงใย ด้วยใจ จริง อธิษ ฐานหนุนใจให้กันทุกวันเวลา อยากจะตอบแทนที่เธอให้คำว่ารัก แต่ฉันก็ยังไม่กล้า อยากจะให้ใจตอบแทนที่เธอให้มา แต่เหมือนใจฉันยังไม่รู้ ใช่รักหรือเปล่าใช่รักหรือเปล่าที่ฉันจะมีให้เธอ ไม่รู้ว่าทำไม ไม่รู้จะยังไง แค่รู้ว่าเธอสำคัญ ใช่รักหรือเปล่าใช่รักหรือเปล่าที่ฉันก็มีเหมือนกัน ถ้าพระเยซูนำให้ฉันได้มั่นใจกว่านี้ รับรองจะบอกเธอ มีแต่เธอคนนี้ ที่คอยห่วงใย ด้วยใจ จริง อธิษฐานหนุนใจให้กันทุกวันเวลา อยากจะตอบแทนที่เธอให้คำว่ารัก แต่ฉันก็ยังไม่กล้า อยากจะให้ใจตอบแทนที่เธอให้มา แต่เหมือนใจฉันยังไม่รู้ ใช่รักหรือเปล่าใช่รักหรือเปล่าที่ฉันจะมีให้เธอ ไม่รู้ว่าทำไม ไม่รู้จะยังไง แค่รู้ว่าเธอสำคัญ ใช่รักหรือเปล่าใช่รักหรือเปล่าที่ฉันก็มีเหมือนกัน ถ้าพระเยซูนำให้ฉันได้มั่นใจกว่านี้ รับรองจะบอกเธอ มั่นใจจะบอกเธอ ว่าทั้งใจจะให้เธอ
คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติขอขอบพระคุณศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์เป็นอย่างยิ่งครับที่มาแบ่งปันข้อคิดเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้เราได้รับฟังกันในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับเสียงสันติมีความยินดีที่จะให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จครับเพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ทีมงานจะจัดส่งหนังสือไปให้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอความรักและสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ